ก็สวัสดีครับ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ต้อง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เวลาว่างตอนนี้ก็คือขับรถอยู่ <laughs> ขับรถอยู่ก็ได้นะยังคุยกันได้อยู่ อยาก เสนอแนะ หรือ เสนอความคิดเห็น ต่อประชาชนในชาติของเรานะ วันนี้ผมขอ พูดเต็มๆเรื่อง พรรค ประชาชน น้องๆพรรคประชาชนหรือพี่ๆก็แล้วแต่หลายท่านนะมีผู้อาวุโสกว่าผม ก็เยอะ แต่ส่วนมากที่มีบทบาททางการเมืองอยู่ณเวลานี้ก็จะเป็นรุ่นน้องทั้งหมด ก็เห็นว่า หลายคน ออกมามีบทบาททางด้านการเมืองนะครับ บทบาททางด้านวาทกรรม มีบทบาททางด้านหน้าข่าวหน้าสื่อต่างๆเห็นได้เยอะ ไอ้คุณโลมคุณ ไอติม หรือหลายๆท่านนะ ผมฝากนิดหนึ่งผมติงนิดหนึ่งไม่ใช่ฝากติงเลย ขอติงเลยฐานะที่ผมก็เป็น FC ของพรรคประชาชนเหมือนกัน ผมก็อยากเห็นคนรุ่นใหม่ทำงานการเมืองแบบ สร้างสรรค์และ ทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนจริงๆนะ ผมอยากเห็น จริงๆเพราะว่า พรรค ประชาชนเนี่ย จะพูดมาตลอด เรื่อง พี่น้องประชาชนชาวรากหญ้าต่างๆ เห็นบ่อยหลายครั้ง ที่ออกมา ชี้นำหรือโจมตีรัฐบาล ทั้งชี้นำทั้งโจมตีเนี่ยเราจะบอกว่าชี้นำอย่างเดียวก็ไม่ได้มีบางเรื่องก็โจมตีฝ่ายรัฐบาลซึ่งเมื่อวานผมก็พูดไปแล้วเรื่องว่า ตอนนี้ประชาชนเริ่มสับสนแล้วว่าตกลงใครเป็นฝ่ายค้านใครเป็นรัฐบาล ตกลงคนนี้มันเป็นฝ่ายค้านหรือตกลงมันจะเป็นรัฐบาลเมื่อวานผมก็ได้พูดไปแล้วมันทำให้ประชาชนสับสนพอสมควรมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยพรรคประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย เขาชัดเจน แบ่งชัดเจนถ้าคุณเป็นรัฐบาลผมเป็นฝ่ายค้านแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วคือ ผมเป็นฝ่ายค้านก็ได้ หรือผม เป็นรัฐบาล ในนิยามของคำว่าฝ่ายค้านก็ทำได้มันทำให้ มั่วตัวไปหมดครับ แต่ที่เรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้พรรคประชาชนทำแล้วก็ ออกมาพูดแบบจริงๆจังๆคือปัญหาของพี่น้องประชาชน หลายครั้งผมก็เห็นมาพูดเรื่อง หลายคน มาพูดเรื่องที่ไม่น่าจะมาพูด ในสื่อด้วยซ้ำไป ที่พูดออกไปบางทีผมยังสงสัยเลยว่าที่พูดแบบนี้ เพราะคุณพูดอยากเป็นข่าว เหมือนที่ผ่านมาก็เรื่องแซะสถาบันก็เดี๋ยวนี้ ซาซาลงไป แล้วก็มีหลายคนก็พูดว่า มันทำให้ประชาชนได้ประโยชน์ตรงไหน พรรคประชาชนนี่เคยพูดเรื่อง ปัญหาของพี่น้องเกษตรกร มากน้อยแค่ไหน แต่ละข่าวแต่ละวันที่สสผู้ทรงเกียรติของพรรคเนี้ยออกไปพูดในสภาหรือออกมาให้ข่าว พี่น้องประชาชนลองคิดดูเองแล้วกันว่า มีกี่เรื่อง ที่พูดเรื่องพี่น้องเกษตรกร ไม่ว่าเรื่องข้าวของชาวนา เรื่องยางของชาวสวนเรื่องปาล์มเรื่อง มันสำปะหลังข้าวโพดเรื่องปุ๋ย เรื่องเทคโนโลยีทางด้านการเกษตร พรรคประชาชนเนี่ย มีคนไหนออกมาพูดบ้าง ออกมาพูดวันไหนบ้าง แต่ที่พอเรื่องที่เหมือนแซะเหมือนดิสเครดิตกันนะเขาพูดกันได้ทุกวัน มันก็แปลกนะจริงๆท่านพวกท่านทั้งหลายไม่ใช่แต่พรรคประชาชนพรรคประชาชนนะ ทุกพรรค ท่านเสนอตัวท่านมาหาเสียง ท่านมาพูดกับพี่น้องประชาชน ว่าถ้าเลือกพวกท่านเข้าไป จะไปแก้ปัญหาความลำบาก ความยากจน ทางด้านสินค้าทางด้านการเกษตรและทางด้านเศรษฐกิจของบ้านเมืองเรา แต่พอท่านพวกท่านได้เป็นณเวลานี้ เหมือนพรรคประชาชน จะมีพื้นที่นะ สื่อนี่ค่อนข้างเยอะตอนนี้ หลายคนก็เป็น นักพูดฝีปากจัดจ้านอยู่ ท่านเคยคิดไหม ว่าท่านพูดเรื่องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ท่าน เอาปัญหาของพี่น้องเกษตรกรซึ่ง เป็นประชาชน ส่วนมากของประเทศ และเป็นประชาชนที่ลำบาก ยากจนของประเทศนี้ ท่านเอาปัญหาของพวกผู้คนเหล่านี้ ไปเสนอแนะหรือไปพูด หรือ หาช่องทางเนี่ยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ชาวสวนชาวไร่ชาวนายังซื้อกระปุ๋ยยังซื้อปุ๋ยกระสอบละ 1,000 กว่าบาท ยังต้องซื้อยาในราคาที่แพง แต่ ทุกวันนี้ เกษตรกรเกือบทุก อาชีพ ต้องมาขายสินค้าของตนเองในราคาที่ถูกลง นะครับ 80% ของ ผมอยู่ภาคใต้นะ 80% ของคนใต้เป็นเกษตรกร อีก 10% ก็ เกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนานะครับ อีก 10% ก็น่าจะเป็นประมง อีก 7 8 8 90% ก็คืออีก 9-10% ก็คือจะ ทำธุรกิจหรือค้าขายฉะนั้นพวก 80% ของประเทศภาคใต้เนี่ย มันจะมีปัญหาค่อนข้างมาก ทุกภาคเหมือนกันหมดครับภาคเหนือก็เยอะเกษตรกรภาคอีสานนี่ 90% ก็เป็นเกษตรกรทั้งนั้น ซึ่งพวกท่านเคยเอาปัญหาของพวก เกษตรกรเหล่านี้ ไปช่วยแก้ครั้งสุดท้ายท่านพูดเมื่อไหร่ ผมอยากทราบเนาะท่านเอาปัญหาของเกษตรกรเนี่ย ชาวไร่ชาวนาชาวสวนต่างๆเนี่ย เอาไปพูดและพยายามแก้ปัญหา ให้พวกเขาเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่ ท่านเคยพูดเรื่องปุ๋ยแพงยาแพง โน่นนี่นั่นแพงอ่ะสุดท้ายเมื่อไหร่ ท่านเคยหาช่องทางเรื่องเกษตรกร ขายสินค้าราคาถูกเนี่ย บ้างหรือไม่ ท่านอย่าลืมนะครับ ทุกอย่างที่เกษตรกรเราลงทุนและทำไปขาดทุนเกือบหมดทุกตัวนะ ยกเว้นไก่ขาวไก่ซีพี เพราะเกษตรกรไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงได้ เลี้ยงก็เป็นลูกมือของฟาร์มใหญ่เขา เกษตรกรเลี้ยงหมูขาดทุนย่อยยับครับ อาหารแพงเนื้อหมูถูก เกษตรกรเลี้ยงโคเลี้ยงวัว ชาวบ้าน ขาดทุนครับ เนื้อในตลาดกิโลละอย่างน้อย170ถึง200กว่า แต่ เนื้อวัว เป็นๆซื้อจากชาวบ้าน 60-70 บาท50กว่าก็มี ชาวบ้านขาดทุน ท่านเอาปัญหาเหล่านี้ไปแก้ไขบ้างหรือไม่ หรือท่านคิดแต่เรื่องโลกสวยเป็นอย่างเดียวนะ ผมไม่เห็นว่า พรรคประชาชนจะออกมา action หรือมาให้ข่าวหรือให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับปัญหาของพี่น้องประชาชนเหล่านี้เลย ที่ผมพูดถึงพรรคประชาชนในวันนี้เพราะว่าพวกท่าน มีสสมากที่สุดในสภา พวกท่านให้ข่าวพวกท่านกล้าทะเลาะกับรัฐบาลพวกท่านกล้าเสนอและรัฐบาล ในเรื่องต่างๆมากมาย แต่ผมถามว่าเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนเนี่ย พวกท่านได้พูดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ท่านพูดแล้วท่านเอาจริงเอาจังแค่ไหน ผมฝากสสพรรค ประชาชนทั้งหลายนะครับ ช่วยเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวรากหญ้าอย่างพวกเราเนี่ย เข้าไปตั้งกระทู้เข้าไปทำเป็นกฎหมายเข้าไปทำอะไรก็แล้วแต่แหละที่พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์กันบ้าง นะครับฝากไว้คิดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามวันนี้สวัสดีครับ